เฮ้ยอย่าบัง
ว่ามีกี่โปรเจกต์กันพอดีอ่ะ
อะไรครับ
มีกี่โปรเจกต์อะไอชีอ่ะอันนี้เรื่องเดียวกันเลยหรือเปล่าไม่คนละเรื่องเลย
คนละอัน
รวมใช่ไหม
มีลายเต้นลายเต้เหรอครับ
ตอนไรเขาจัดระเบียบกันอยู่
ตอน ไหลตอนไหล ไม่เป็นไร ได้
โอเค
กำลังสงสัยว่าตอนนี้จากโปรเจกต์ไหนกันบ้างเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
มันมีกี่โปรเจกต์เอา
งั้น
จะบอกไว้หน่อยสิ
งั้นเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนค่ะโปรเจกต์อะไรคะ
ครับผม
ฝั่งนี้นะฮะก็โปรเจกต์พบเธอครับผมที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้แล้วมากๆครับก็คือ
ใช่ครับ
เดือนหน้าแหละใช่ใช่ใช่เพราะมันก็เหลือ
จริงเหรอ
อีกเดือนเดียวแล้วนะฮะใช่ไหม
ไวมาก
ใช่ก็คือเหลือเฮ้ยอะไรวะ <laughs> ก็คือเดือนหน้าครับธันวาคมนี้พบเธอก็กำลังจะมาแล้วครับใช่
เป็นไงบ้างฮะกับ พบเธอตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ โอ้ถ้าเอาแบบเรียวๆนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับตอนนี้ที่กำลังถ่ายกันไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแต่ว่าก็กำลังเร่งถ่ายอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีอุปสรรคเยอะหน่อยเรื่องของแบบว่าฟ้าฝนอากาศบางทีแบบว่าไปถ่ายเงี้ยด้วยความที่setting เป็นย้อนเป็นอยุธยาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเสียงฝนหรืออะไรพอฝนมันตกหนักมันก็ถ่ายไม่ได้หรือว่าน้ำท่วมก็ถ่ายไม่ได้เหมือนกันก็เลยช่วงนี้ก็เลยเป็นอุปสรรคนิดนึงครับในการถ่ายใช่
ย้อนยุค
มีกี่เรื่องครับรวมของบ้านเรา
นี่เรื่องต่อไปโปรเจกต์ต่อไปไงนี่ทีละโปรเจกต์
อ่ะเรื่องต่อไป
มีหลายโปรเจกต์เนาะได้เลยแม่
เขาไปทีละโปรเจกต์ทีละโปรเจกต์
อ่ะโปรเจกต์ของพี่เจมส์คือ
ตรงนี้ยังไงคะเอ่ยเล่าเลย
โปรเจกต์ต่อไปกับพี่เจมส์
อะไรคะ
ครับผมก็โปรเจกต์ของเจนะครับผมก็จะเป็นรักสุดใจนายแฟนบอยครับผมหรือว่า
นี่แหละ
Mister Fanboy ใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้คือน้องอูกับน้องเซฟก็คือต้องรีบไปทำงานก่อนก็เลยทิ้งผมเป็นตัวแทนไว้
งาน เหลือคนเดียวเลยตอนนี้เราเป็นตัวแทนโปรเจกต์คนเดียวเลย
ใช่ครับผมก็นายนะครับผมก็วันนี้ก็มาออกงานแทนเตยกับว่าน
เป็นไงบ้างสำหรับพี่เจมส์โปรเจกต์นี้
ใช่ครับ ก็โปรเจกต์นี้ก็จะเริ่มถ่ายทำภายในปีหน้าครับผมแต่ว่าตอนสิ้นเดือนนี้หรือว่าช่วงนี้พวกเราก็เริ่มทำการแบบว่าทำการเวิร์กช็อปครับผมการปรับตัวละครแล้วก็มีการปรับบทให้แรงขึ้นด้วย
ความร้ายหรือยัง
แรงแรงขนาดไหน
แรงก็คือแบบบางเรื่องที่อยู่ในวงการเราก็มักจะมาไม่พูดกันแต่ว่าในแฟนบอยก็ จะเอาออกมาพูดใช่ครับผมแต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกคนแบบให้คิดว่าเป็นแบบ วิจารณญาณ
เนี่ย
ในใช่ใน
คือว่าร้ายแค่ในซีรีส์
จักรยาน
พี่เจมจะร้ายขนาดไหนอะ
หน้าแบบนี้ผมร้ายลง
เออ
ติดโบโชว์หน่อยติดโบ
ผมว่าแหละ นั่นแหละครับผมก็จะมีการปรับบทด้วยครับเพราะว่าคืออยากให้ทุกคนได้ดูเลยเพราะว่าแบบบางบทหรือว่าบางซีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการที่แบบอ่ะถ้าเป็นเรากันเองเงี้ยเราก็จะแบบรู้ๆกันแต่ว่าแบบเราก็อยากให้คนที่ได้ดูอยู่หลังกล้องอ่ะได้รับรู้ในบางอย่างบ้างในทางที่แบบจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าแบบ ทุกๆอาชีพมันก็จะมีดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่มันก็จะมีแบบด้านขาวกับด้านดำอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเราก็
ด้านดำ
จะเอา รวมๆกันมาให้ทุกคนได้ดูกัน
เอาด้านมืดมาให้ดูกันบ้าง
ไม่ก็แบบว่าแบบ
ใส่ก็ได้
เป็นกลิ่นละกันเป็นกลิ่นละกันใช่ครับผม
เก่งจริง จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ครับ
ก็ตอนนี้คุยกับพี่อากับเอ้ยพี่ก้ากับพี่ทีมออปชั่นก็ประมาณแบบต้นปีหน้าครับใช่ครับผม
ก็แต่ว่าปีหน้าได้ดูแน่นอน
ใช่ผมก็จะมี มีแพทจีมีริวจินมีเซฟอูมีเจมด้วยครับผมแล้วก็มีนักแสดงท่านอื่นที่มาร่วมด้วยใช่ครับขอฝากเลยครับ
จริง อ่ะ
อ่ะ
เรื่องต่อไป
น้องนัทกับ
น้องนัทค่ะลูกน้องนัทยังคู่กับพี่แม็กเหมือนเดิมไหม
ครับ ของนัทยังคู่กันอยู่ครับผม
ยัง
ทำไม
ไม่เคยทิ้งกันครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่ขวัญของบ้านด
เอาพี่แม็กขึ้นมาหน่อยพี่แม็กขึ้นมาหน่อยพี่แม็กขึ้นมาหน่อย เอ
เออ
มดแล้วตอนนี้เพราะ
อ
มีนัทมีแม็ก
ว่า อาวุโสสุดเลยครับผม
ใครอาวุโส
ในเรื่อง
ไกล
สุด
ของการอยู่นานแต่ถ้าในเรื่องของอายุก็
มาสู เออ
เรียกว่าอยู่นานกว่าคนอื่นๆแล้วกันครับ
ครับผม
เรียกว่าเป็นเสาหลักของ
อะไรฮะ
อยู่มานานกว่า
ค่ายเสาหลักเสาหลักเนาะ
อยู่นะ เป็นเสาต้นหนึ่งของค่าย
เออ
เสาตกน้ำมันครับผม
ใช่
อ่ะเรื่องเราเป็นเรื่องเกี่ยว
พูดเล่นพูดเล่น
เรื่องของเราเรื่อง
กับอะไรครับ
ครับอ่านแล้วนะ
อะไรฮะ
ครับผมก็ ที่สามของเธอนะครับ Your Third Series ก็จะเรื่องราวเกี่ยวกับคุณสามเลยเป็นคนต้นเหตุครับคือเขาว่าอกหักแล้วเขาก็หนีไปเขาเรียกว่าพักใจที่เกาะพะงันครับส่วนนัทอะเป็นเลขาของคุณสิบเป็นพี่น้องของพี่แม็ก
พี่ชายผม นะครับ
ชื่อแจมครับได้รับมอบหมายให้ไปตามคุณสามกลับมาเพื่อร่วมงานแต่งงานของเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเครือญาติของอาทิสวนกรุ๊ปครับผม
อ้าวถ้าอย่างนั้นไปถ่ายเกาะมันก็จะต้องแบบ
เออ
ชุดเชิ้ตอะไรยังไงคะพี่
ชุด
อ้
costume ยังไง
แม็ก
าวก็
ก็ ชุดเชิ้ตก็อาจจะไม่ต้องพกไปเยอะครับ
อ่า
เพราะอาจจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะครับผม หมายถึงว่าไม่ได้ใส่ชุดอะไรที่แบบอยู่กรุงเทพก็อาจจะใส่ชุดชิลๆตามแบบริมทะเลอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ใช่มัน
เพราะหลายคนก็คาดหวังว่าเอ๊ะไอตัวที่เปิดออกมามันดูเยอะไปหรือเปล่าเสื้อผ้ามันเยอะไปหรือเปล่า
ใช่ อ๋อก็อาจจะแบบลมมันแรงนะอาจจะมีปลิวๆกันได้ครับ
ใช
อาจจะเป็นเวอร์ชันหลอกเวอร์ชัน
่เขาเลย
อะไรนะครับ
หลอก
พี่สามเขาเลย
ใช่ใช่ครับ
เน้นน้อยชิ้นเอาครับผม
ครับผมก็ครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ครับก็ อยากจะฝากแบบว่า ฝากเอาใจช่วยพวกเราด้วยครับผมว่าน้องแจมจะตามพี่สามกลับมาได้ไหมแล้วมันจะมีเรื่องราวอะไรต่อไปครับผม
ครับ
ใช่ฮะ
เราจะได้เห็นกลิ่นอายใหม่ๆของพี่แม็กกับน้องนัทนะครับเรื่องนี้เพราะว่าเราร่วมกันหลายเรื่องแล้วที่ว่าดูรู้ว่ามีเคมีประมาณนี้อะไรเงี้ย
ก็
ครับ
ครับผมว่าอันนี้ใหม่มากเนาะ
อันนี้เป็น character จะเป็น feel แบบว่า เป็น feel แบบ comedy ครับแล้วก็ พอที่ผ่านมาดราม่าหลายเรื่องมากๆครับแล้วก็อันนี้เป็น
ใช่
comedy แล้วก็มีความเบียวนิดนึงฮะคิดว่าน่าจะสนุกมากๆครับ
คือแบบว่าเหมือน character ของพวกเราในเรื่องเก่าๆเนี่ยครับมันจะมีความแบบห่างตัวตนจากพวกเรานิดนึงแต่ว่าพอมันเป็นที่สามของเธอเหมือนเราได้กลับไปเป็นตัวเองมากขึ้นครับผม
เอาตัวเองออกมาเล่นได้เลย
ก็ถ้าเป็นพี่แม็กก็ใช่ฮะส่วนนั้น
อาจจะไม่ถึงขั้นอาจจะ โอ้ยส่วนหนึ่งแล้วกันครับประมาณส่วนหนึ่งครับแล้วก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกเยอะครับก็ตอนนี้ก็กำลังแบบ
เออ
ซึมซับตัวละครเรียนรู้ตัวละครครับผมแล้วก็ใกล้จะถ่ายทำกันแล้วครับ
ใช่ครับผมก็
ทำไมน้องนัทถึงบอกว่ามีความเป็นพี่แม็กอะคะ
อ๋อก็ คือแบบปกติพี่แม็กเขาจะได้ออกมาแสดงในลุคที่แบบมาดขรึมอะไรเงี้ยฮะซึ่ง character ตัวตนของเขาจริงๆเขามีมุมทะเล้นความแบบ ความพี่สามความติงตองอะไรเงี้ยครับซ่อนอยู่ซึ่ง พี่เขาจะได้เอามาโชว์ในเนี้ยเต็มที่เลย
ครับ
เขาแบบอัดอั้นไว้หลายปีมาก
เห็นไหมล่ะปล่อยของเลยเรื่องนี้ว่าไง
ปล่อยของเลย ครับตอน
โปรเจกต์สุดท้ายใช่ไหมโปรเจกต์สุดท้ายใช่ไหม
ยังครับ
ยังเลยไม่สุดท้ายโอ้โห
โปรเจกต์
เราด้วยกันไหม
โปรเจกต์ของต้นนะฮะ
อ๋อเต้นก่อน
โปรเจกต์ของเราคืออะไร
เออ
ไม่น่าเลย
ไม่โปรเจกต์ของผมคือเมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่า ใช่ครับ เอา story ด้วย
แล้วเรามาคนเดียวเหรอวันนี้
วันนี้เรามาคนเดียวครับเพราะว่าวันนี้น้องติดธุระจริงๆน้องมาแล้วครับแต่ว่าเสร็จแล้วก็ไปทำธุระต่อ
อันนี้คือเป็นนำเป็น
เป็นนำเรื่องแรกของเติ้ลกับเฟิร์สวันใช่ไหม
เล่นนำเรา
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ยูทูบเบอร์แหละครับก็ตัวน้องเองจะเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อชอบคุณ ก็จะมีแฟนเก่าทำยูทูบเบอร์มาด้วยกันแล้ววันหนึ่งก็แบบเลิกกันไปแล้วเขาก็เอาช่องไปเลยอะไรเงี้ยเขาขโมยไปเลย
อุ้ยไม่ดีเลย
สีเหลืองช่องสีเหลือง
ใครปะเนี่ย
ช่องสีเหลือง
ช่องสีเหลืองเหลืองอะ
ช่องอะไร
ช่องสีเหลือง
วันดีเวิร์กอาจจะเป็นวันดีเวิร์กใช่เขาเอาไปเลยแล้วเขาก็บอกว่าแล้วตัวน้องชอบคุณเองก็บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำยูทูบแข่งให้ดีกว่า
คุณเหมือนกันเรื่องราวมันเกิดขึ้นจริง
จริง แล้วเราก็เป็น
อะไรแบบนี้
แล้วเราก็เป็นคนคนนั้นที่ไปสมัครเป็นตากล้องที่จะไปช่วยให้เขาแบบ success ในเรื่องนี้
เป็นพระเอกขี่ม้าขาว
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
ก็เลยตกหลุมรักเขาเลย
ยัง
ยัง
อาจจะยัง
เรื่องนี้ใครรักก่อน
ฮะ
เรื่องนี้ใครรักก่อน
เอาจริงๆผมไม่ได้รักเขาเลย
แต่ไม่ได้รักเขาเลยเหรอ
แต่อะไร
ผมพูดเล่นครับ
ไม่
ผมพูดเล่นครับ
ไม่ได้รักแต่คลั่งเขาเลย
ไม่เดี๋ยวในเรื่องเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปตอนแรกมันเริ่มอาจจะเริ่มจากอะไรเราไม่รู้ไงใช่มันจะมีปมบางอย่างก็ได้ครับอยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้ครับ
เห็นมีอีกโปรเจกต์หนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับกับเขมจิรา Special ใช่ไหมครับคืออะไรนะฮะ
ใช่สิงานของเรา
เขมจิราครับเขมจิราก็ EP Special ก็ปีหน้าครับผมแต่ว่าเราก็ยังก็กำลังคุยรายละเอียดกันอยู่ว่า
ถ่ายจบยังตอนนี้
ตอนนี้ไปได้ 7 EP แล้วครับ
ถ่ายไวมาก
ไปไวมากไวมาก
แล้วมีกี่ EP นะทั้งหมด
ฮะ78มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดแต่ไม่ได้
เยอะกว่าตอน
น่าจะเป็นละคร
เรียกว่าตอนจริงอีกนะ
มันเป็นละครแนวตั้งฮะ
อ๋อ
ชอบเลยแบบนี้
ตั้งมัน
ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม
ซึ่งตอนนี้คือต้องคุยเรื่องบทกับเจ้าของ
ตอนนี้ทางหลังบ้านก็กำลังคุย
ซึ่งเขาเกิดไหมคะว่าจะเป็นแบบรูปแบบไหน
ไม่รู้อันนี้ผมตอบไม่ได้เขาอยู่คนเดียวด้วยเนี่ยทำไมไม่มาเนี่ยสามคนนะผมงงมากเลย
ไม่มีใครช่วย
พี่ออฟอาจจะไม่ให้บอก
แต่เฟิร์สเคยบอกไม่ใช่หรอ
บอกว่า
จะแต่งงานนู่นนั่นนี่
โอ้ย
ผมก็อยากแต่งเหมือนกันนะครับ
ในเรื่องหรือว่าชีวิตจริง
ในเรื่องถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้ตัวละครแบบว่ามีความสุขมี part ในการใช้ชีวิตครอบครัว
ต้องมีอะไรจะพูดไหมพี่รู้สึกเหมือนต้องแบบต้อง
ไม่
ในหัว
กล้องบอกกล้องไม่ไหวแล้ว
ก็สนุกอยู่ครับ enjoy
หรือเรารู้อะไรมาที่มัน
รู้อะไรไหม
พี่เติ้ลรู้ยัง
พี่ยังไม่รู้อะไร
ก็ยังไม่รู้
ครับผม
จะได้ดูประมาณเมื่อไหร่คะ
78 EP ก็อีก3 ปี 5 ปี
โอ้น่า78อาจจะ5ใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้นปีเรามีคอนเสิร์ตเขมจิรา เจอกันที่คอนเสิร์ต
โปรเจกต์
เอาซีรีส์ผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆครับพี่ออฟน่าอยู่แถวนี้ด้วย
พี่ออฟไม่เดินมาด้วย
ใช่ครับ
เขาไม่ได้เล่าเราเลยเหรอ
ไม่ได้เล่าให้เราฟังเลยเพราะเขาน่าจะเห็นจากการสัมภาษณ์หลายๆสัมภาษณ์ของเรา
ว่าไม่บอกดีกว่า
จริงครับวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องขึ้นเวทีจนกระทั่งเขาเปิดจอขึ้นมาว่าเราต้องขึ้นนะอะไรอย่างนี้มีเขมจิรา
แล้วนะอันนี้ต้องคิดแล้ว
ต้องคิดละเพิ่มแปลก
เดี๋ยวนะเขาบอกใช่ไหมว่าพี่เติ้ลยังเล่นอยู่
เรายังอยู่ในโปรเจกต์ใช่ไหม
อาจจะยังอยู่นะฮะอาจจะยังอยู่ครับผม
โปรเจกต์
เอาพี่ก้องเลย
ครับผมก้องกับพี่โทครับวันนี้พี่โทติดภารกิจเหมือนกันมาแล้วแต่ว่าไปแล้วครับก็
ไป
หมายถึงไปทำงาน
<laughs>
ใจไม่ดีเลย Unknown Lover ครับเขาชื่ออันวาเป็น Original by iQIYI เหมือนกัน เพิ่งรู้เหมือนกัน
เอ้า
ได้ไหม
เขามารู้ที่งานเหรอ
รู้เมื่อกี้นี่แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์อยู่ดีได้ขึ้นไปก่อนคนอื่นก็แบบเอ้าทำไมกล้องไปคนเดียว Original
ซึ่งในเรื่องนี้ค่อนข้างคนแบบรอคอย
ใช่ครับแบบ
เรื่องค่อนข้างคาดเหมือนกัน
ใช่ครับแบบก็คือถ้าเทียบกับกี่หมื่นฟ้าคือเหมือนแบบ
คนละพลิก
คนเราแบบบ้านคนละสีกันเลยอ่ะ
ยินหยาง
นี่แบบสีชมพูอันนี้แบบว่าสีแบบว่า
ดำไหมครับ
ก็ไม่ดำ
เทาๆหม่นๆ
อาจจะแบบว่า
น้ำเงินไหม
อาจจะเป็น
เขียวไหม หรือไงดี
เอาดีๆแล้วก็
สีแสดเลยร้อนแรงดี
สี
ใส่ลุงแล้วกัน
สายลุงอะ
ได้
เพราะว่าคนเราเนี่ยชีวิตมันต้องมีแบบหลากหลายหลากหลายสีสันอะไรอย่างงี้
คือธีมสดใสขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องนี้
ก็จริงๆสายลุงมันก็แบบมีทั้งแบบสดใสแล้วก็ไม่สดใสบ้าง อย่างสีม่วงเนี่ย
Yellow
Yellow หมดแล้วไปแล้ว
มาหมดเลย
เล่นฉีกไง แล้วได้ขายซีรีส์เรานิดนึง
ขายหน่อยขายหน่อย
เรื่องราว
ยังอยู่กับเรานะยังอยู่กับเรานะ
ให้ครูขาย
ขายนิดนึง spoil เล็กน้อย พูดไปเลยเดี๋ยวเขาพี่เขาด่าที่หลังอยู่แล้ว
ไม่ใช่คือจริงๆก็อยากพูดแหละแต่ว่ายังไม่ค่อยรู้อะไร เพราะแบบว่าเป็นแบบ มันก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันครับก็อยากฝากให้ทุกคนรอคอยดีกว่าเพราะว่า แบบ ก็ปีหน้าก็จะเรียนจบแล้วครับก็จะตั้งใจกับสิ่ง
ไปเรื่องเรียนใช่แล้ว
ไปเรื่องเรียนแล้ว มาถึงปีหน้าเราเรียนจบ
เรียนจบ
ไม่ใช่ละครเรียนจบนะ
ปีหน้า kongjiro จะเรียนจบแล้วฮะ
ทำงานเต็มที่
คือเรียนจบแล้วยังไง
แล้วก็
ได้ลุยงานเต็มที่
เป็นนักแสดงต่อก่อนไม่อยากเป็นวิศวะ ยังไม่อยากเป็นเท่าไหร่ ว่างๆค่อยไปเป็นครับ
ก็ยังไม่ได้มีเรื่องซีรีส์เราอยู่ดีเนาะ
ว่าง
ก็เอาจริงๆก็อยากให้รอติดตามทาง official มากกว่าครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่
รอพี่เขาบอก
ใช่ครับ
แต่นี้พี่ออฟเริ่มไม่ค่อยบอกอะไรเราแล้ว
ใช่
ดีแล้วแหละค่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
น้องฝั่งนี้ก็สงสัยว่างเมื่อไหร่จะว่างๆค่อยไปเป็นเนี่ย
ว่างๆเอาไว้ค่อยคุยกัน
ครับผม
โอเคเรียบร้อยนะคะขอบคุณมาก
ครับครับ ขอฝากเพิ่มอีก2เรื่องครับ
ฝาก
ด้วงกับเธอครับผม
ครับผม
ป๋อกับตีวันนี้ก็ไปแล้วใช่ไหมครับป๋อกับตีแล้วก็ของนุนิวซีครับ
มนต์รักฮักอีหลี
ครับผม
ใช่ครับขอฝากครับขอฝากดูมันดีด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ปังๆครับ
ขอบคุณครับ